เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon's Friends เจ็ดเก้าห้ากันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า The Jar Experience กันนั่นเองนะครับผมวู้ฮู้ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมผมจะเล่นอยู่คนเดียวนะฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหงาอีกแล้วนะฮะก็คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเล่นยังไงให้รอดนะฮะก็เอ่อคงไม่มีเพื่อนหรอกเนาะเออถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นอุ้ยนี่มันผีเหรอเนี่ย
อ๋อผมเป็นผีครับอ๋อเป็นผมเป็นผีอ๋อผมเป็นผีครับเป็นผีตัวแรกของ map นี้เลย
โอ้ยน่ากลัวนะเนี่ยไอ้ไอ้ไปเร็วเออสองคนมาเร็ว
มามามา
โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเล
Here we go.
ย สวัสดี
สวัสดี
เฮ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ทำงานใหม่ ตามฉันมา ฉันจะพานายไปที่ออฟฟิศไปกัน
ฮะนี่เราเป็นตำตอนนี้เราเป็นตำรวจเหรอโอ้โหนั่นอะไรอ่ะ
นั่นอะไรนะเออ น่าจะอะไรสักอย่างนะทุกคน
ทำไมเป็นทูตมีนักอ๋อคุกนี้ว่างเปล่า
มันเป็นนักโทษ
สงสัยมีนักโทษแหกคุกมั้ง
โอ้ เกิดอ่า ลงไปที่ห้องน้ำสิ น่าจะมีอะไรหรอกเนาะ เฮ้ย ตำรวจไปไหนแล้วอะ
ให้เราไปออฟฟิศ
อ๋อให้เราไปเปลี่ยนชุด อ๋อ นี่ไงออฟฟิศเรา เราสามารถกด E เพื่อดูคาเมล่าได้
เอ๊ะ
นี่ไง ลองกดดูดิ
ใครทำน้ำหกตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้ เฮ้ย ไอไอทำน้ำหกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเองหรือเปล่า
เฮ้ยใจเย็นก่อน ฉันไม่เคยทำน้ำหก ฉันมีแต่หกแล้วเชฟก็บอกว่าไปหาม็อบมาถู
แต่ก็แต่ก็ถือว่าเองทำน้ำหกอยู่ดี
ไปหาม็อบไปหาม็อบเร็ว
โอเคมาไปหาอะไรม็อบอยู่ไหน
ม็อบไปไหนวะ
เขาบอกว่ามันอยู่ตรงนี้แคเฟทีเรียเนี่ยตำรวจเต็มเลย
เนี่ยเอ้ ย
ตำรวจเต็มเลยอ๋ออยู่ตรงนี้
ตรงไหนอะ
เองเขามันอยู่ในเนี้ย
ตรงไหนตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรากด E ครับ โอเค เป็นม็อบนะฮะ อ่า มาช่วยกันทำความสะอาดเร็ว
เนี่ย เป็น
เราทำจุดนี้นะเดี๋ยวไปทำอีกจุดหนึ่งนะ
โอ้โห ดูตำรวจที่นี่
โอเค
ดูตำรวจที่นี่ดิเห็นน้ำหกแล้วไม่มาเช็ด
<laughs> เราเป็นพนักงานสมัครใหม่ไง เราต้องทำความสะอาดกันให้เรียบร้อย
ทำไมอ่ะเราเป็นภารโรงเหรอ
วันหน้าเราจะได้เฮ้ย เราเป็นพนักเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกัน
อย่าบอกว่าเราเป็นภารโรง
เออไป
เออว่าแต่ตำรวจว่าว่าแต่ตำรวจที่นี่ทำงานยังไงเนี่ยเห็นน้ำหกแล้วไม่เช็ดเนี่ย
ไม่รู้สิ
คุณเขาเขาเขาถามว่าคุณทำกาแฟให้หน่อยได้ไหมขอให้เราทำกาแฟ
กาแฟ อ๋อ โอเค ได้ได้ แล้วกาแฟเราจะเอาจากไหนอ่ะเขาบอกว่า
แล้ว แล้วเราเอากาแฟให้ทุกคน
นะตอนนี้
จริงมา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 นี่มานี่มานี่
ทุกคนต้องการกาแฟ พุชชิ่งกาแฟชึบ
มันไม่ได้อยู่นี่อ๋อนี่
เฮ้ย เราไปเอากาแฟกันมาตอนไหนวะ
โอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทุกคนเราไปเอากาแฟ เราไปเอากาแฟมาจากไหน เขาบอกว่าเราคือ the best โอเค first day at the job ก็เราทำงานได้ดีหุยอันนี้เป็นเครื่องชอเครื่องซ่อมนะฮะ
คุณทำ
กลางคืนแล้ว
กลางคืน
เอาละได้เวลาเริ่ม
คือเราจะอยู่ในออฟโอ้โหแล้วห้องโคตรเล็กดิเขาว่าให้ให้ดู
เราปิดเพลงก่อนเราเราตัวเราตัวเรากดติดลิขสิทธิ์
ให้ดูกล้อง วงจรปิด ทุกเวลา
เราดูต้องต้องอยู่แต่ห้องนี้เหรอ
ไม่มีใครอยู่ในนี้เลย
จะหนีออกไปเนาะใช่หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนมีเราสองคนอยู่ตรงอยู่อ่าในห้องสองคนนะทุกคนอ่า
โคตรโกง สรุปเราทำเรามาทำอาชีพอะไรกันเนี่ย
สงสัยเป็นยามมั้งเขาบอกว่า
ทำไมฉันได้ยินเสียงคุณเนี่ยฉันน่าจะไปเช็คกล้องนะ ฉันน่าจะไปหาไฟฉายโอเค
ไฟฉาย
ไฟฉายไฟฉายไฟฉายมาอย่าลืมนะเราเป็นล่ามให้
ไม่ใช่ โอเคได้ให้ทางนี้ไปไม่ได้ไฟฉายอยู่ไหนอ่ะ
แล้วแล้วไฟฉายอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในห้องหรือเปล่าของห้องไม่มี
นี่ไงเจอแล้ว
อ้าวอยู่ๆตัวเราก็มีเสกมา
ก็รอแต่เสกให้ก็ได้เฮ้ยห้องนี้มีอะไรเปล่า
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะอย่าสนนะ
ไหน ขออนุญาตไม่เปิดก็แล้วกันนะกลัวติดลิขสิทธิ์ เขาบอกว่า check the cell นะ
อุ้ย ยิงเข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย
เดี๋ยวนะเอานี่ออกให้ได้ก่อน
โอ้ยมาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอเคเราเข้าแล้วแล้วกด
โอ้โห
space bar ที่หนึ่งนะเฮ้ยนั่นอะไรอะ Prison Escape เหรอ
อะไร นักโทษนักโทษ แหกคุกไปแล้วน่าจะไปคนเดียวนะ
เรากดไลค์กดกดไปต่อหรือกดกดเสียงเสียงสัญญาณกดกด
ไปต่อไปต่อ
allow continue
ไปต่อ กลัวโลเลยกลัวโลเลย
go alone โอเค
อะไรอะทำไมมีถังนิวเคลียร์เนี่ย
ไม่รู้สิเฮ้ยเรารู้แล้วหรือว่าสงสัยนักโทษคงจะวางกับดักให้เราแน่เลย
มีไหม
เฮ้ย เขาบอกว่าอะไรอ่ะแปลดิ
หวังว่าเราจะไม่รู้สึกหวังว่าเราจะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราทำนะ
เออ
ว่าแต่
ไอ้สุรเฮ้ยดูมันวางสิ
มี
อย่าเลยนะอย่าโดนสารใช่ไหมโอเคไปเพื่อนขึ้นกันเฮ้ย นี่มันซอมบี้ นี่มันซอมบี้นี่เฮ้ย
แซมเบ้แซมเบ้ มีแซมเบ้ด้วย
เฮ้ยนี่ไง เราได้ทำการทุบออกแล้วเอ้ย
เรากลับมาแล้ว
exit นี่มันทางออกนี่อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยพวกเราสามารถหนีได้แล้ว
เฮ้ยเอาเก็บอันนี้ก่อนเร็ว
ประตูทางออกมันล็อกอะ
เออมันล็อกเราจะทำยังไงอ่ะ
บางทีมันอาจจะมีทางออกหลังจากประตูนี้ก็ได้
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้มีทางลง อ๋อนี่ไงทางที่เราไปจาก
ทางลง
ทางนู้นอ๋อเราต้องกลับไปเอาวิชก่อนเราต้องกลับไปเอาอุปกรณ์ช่างก่อน อืม
ไม่มันอยู่ในนี้เปล่ามันอยู่ในนี้หรือเปล่า
เข้าใจแล้ว เขาบอกว่าซอมบี้จะอยู่รอบๆตัวเราหรอคืออะไรอ่ะ
โอ้โหทางแค่นี้ยังมีซอมบี้
เออว่ะแล้วเราขึ้นมาทางไหนวะ
อุ้ยหรือมาอยู่ในห้องเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปอ่ะ
ไม่แต่มันไปไม่ได้นะเออ
ที่งั้น งั้นเราหาแต่งั้นเราหาตรงนู้นแล้วกัน
เนี่ย Fire Wish Fire Wish
เนี่ยที่มันอาจมีนั่นแหละ
เอ๊มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นไปได้แหละเนาะอันนี้เป็นเลือดไว้เติม
อุ้ย ข้างล่างมีซอมบี้ด้วย
ไหนโอ้ยซอมบี้ซอมบี้
อย่าไป แซมเบ้ แซมเบ้
ไอ้ไอ้เอ็งล่อซอมบี้มาข้างบนนั่นเดี๋ยวเราลงไปเอาของเราเราต้องแบ่งกันเป็นทีมเว้ยเอ็งไปล่อซอมบี้เดี๋ยวเราไปเอา witch เองหนึ่งสองสามทำงานเริ่ม
อ้าวซอมบี้ไม่ขึ้นมา
เอาเลย อ๋องั้นเองก็ลองไปเดินวนกันด้วยกันนะยัง
นะ
หนึ่งสองสามไป
อุ้ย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 
รอซอมบี้ไปห้องนู้นรอซอมบี้ไปห้องนู้นรอซอมบี้ไว้รอซอมบี้ไว้รอไว้กันรอไว้กัน
ว้าย
พยายามกระโดดกระโดดไว้
ลงมาลงมาลงมามาเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้
ห้องนี้ทำไมอ๋อนี่ไง
ซอมบี้มันเดิน
เดี๋ยวเราเอานี้ก่อนฉันเอาไปหมดอ่ะตอนนี้เขาบอกว่าเราสามารถ unlock กันแล้วฉันวิ่งแล้วฉันวิ่งแล้วเร็วเร็วเร็ว
เอามาเปิด อุ้ยซอมบี้ไปพอดี เฮ้ยซอมบี้ไปแล้วไปพอดีแล้วซอมบี้ไปแล้วซอมบี้ไปแล้ว
เร็ว เร็ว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  นี่ไงเรากลับมาที่ห้องเดิมได้แล้วโอเคตอนนี้เราต้องไปทำการ unlock door เอ้ยเราต้องไป unlock door หรอ คงจะใช่
เดี๋ยวนะเอง
นะไปทางไหนอะ
ฮะเองไปอยู่ไหนมา
โลไปทางไหนอะ
เองไปอยู่เองไปอยู่ไหนมาเนี่ย
นี่ไงทางเปิดแล้วไอ้ไอมาเร็ว
โอ้ย
ไอ้ไอเพื่อนมาเร็ว เราต้องรอดนะ
แบบนึงนะ เราหนีอีซอมบี้นี่อยู่
ซอมบี้ เออไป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 
มาขึ้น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 มา
ไปไปไป
ว้ายว้าย
ไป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  ที่หันนี้เปิด เอาละเฮ้ย
อุ้ย
ประตูประตูเปิดนี่นี่มันเป็นจุดจบเหรอ
ทางตันโว้ย
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะเขาบอกว่า
เราต้องไปซ่อนใน นี้
hide in close เร็วซ่อนเร็ว
อุ้ยซ่อน
ไม่ใช่ซ่อนกับซอมบี้นะเว้ยเราซ่อน
โอ้เสร็จตรงไหนอะ
ตรงนี้ซ่อนเร็ว
ตรงนี้
โอเคเขาบอกว่าซอมบี้มาแล้วใครไม่ซ่อนจะตายแน่
ซอมบี้มาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องไปหาค้อนโอ้ยหาค้อนอีก
ค้อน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 
เดี๋ยว ค้อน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 กรรไกรกระดาษเฮ้ยเหมือนเป็นซอมบี้ตอนตะกี้อะเนาะโอเค เดี๋ยวเราหยิบค้อนแป๊บอ่าเราหยิบได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
คอนคอนเอาคอนมา
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาคอนไปให้นะค้อนใครบอกคอนวะ
คอน
อยากค้อน
อุ้ยไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้
ห้องไหน
ตรงนี้
ไอประตู exit ไงประตูทางออกประตูทางออก นี่ไงเอาเลยทุบเลย
เอาไม่ใช่
เอา
ห้องนี้เนี่ย
เฮ้ยมันมีอีกทางนึงนี่ไง
เยี่ยม
นี่ปะเนี่ยหรือว่าเดินไปหาซอมบี้วะ
แล้วเราต้องไปใช้ เนี่ยมันไม่ได้เนี่ย
งั้นเราลองเดินไปหาซอมบี้ดูไหมเฮ้ยนี่ไงอ๋อ เฮ้ยตำรวจซอมบี้นี่อย่าบอกนะว่าที่นี่เป็นสัตว์ซอมบี้ เฮ้ยเขาบอกว่าเราจะต้องสู้สู้หรอสู้อ๋อใช้คอนทูไอ้ไอ้ จัดการเลยจัดการลุมลุมลุมมัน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 ลุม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 ตอนนี้เราต้องลุม ลุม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 เฮ้ยเติมเลือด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 โอเค เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดเฮ้ยอันนี้อะไร สีฟ้าฟ้าสีเหลืองๆอ๋อมันคือพลังงานกำลังต่อยโอเคเราจะต้องรอดอ๋อนี่ไงพลังงานตอนนี้เราชาร์จพลังเต็มที่เลยนะฮะ อุ้ยเหมือนซอมบี้โมโหมากเอ้ยเอ้ยเติมโอเคหลอดเลือดตอนนี้นะฮะผมเหมือนหลอดเลือดอยู่ใกล้ๆนะฮะตอนนี้เร็วไอ้ไอ้ช่วยตีหน่อยเร็ว ไอ้ไอ้
ไม้ของ
ค้อนเอาค้อนตีตีตีคลิกซ้ายตีเร็วเร็ว เร็วเร็ว ยี่ตอนนี้ซอมบี้ใกล้แตกแล้วเอ้ยเอ้ยเราจะแตกก่อนเราจะแตกก่อนไม่ได้โอเคเรียบร้อยเฮ้ยฉันไปแล้วพวกนายฆ่าฉันได้เก็บเร็วเก็บสิเก็บ เติมเลือดให้เต็มเติมเลือดให้เต็มตอนนี้เลือดเติมเลือดให้เต็มโอเคเฮ้ย เหมือนว่า บริษัทเราตอนนี้จะตำรวจเขาบอกว่าให้หาทางออกทางต่อไป เราจะไปยังไงอ่ะ ไอไอช่วยคิดหน่อยเราจะไปกันยังไงอ่ะ เฮ้ยนี่ไง
อ๋อ
เฮ้ย ไอไอไม่หิวเลือดกันอ่ะ เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอ่ะเฮ้ยจบแล้วเหรอ
โอ้โห โอ้โหคุก โอ้โหคุกอะไรเนี่ยขังซอมบี้ไว้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยจบแล้วอุ้ยอุ้ย map นี้จบสั้นมากอ่ะ เฮ้ย อ่าโอเคนะครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ไอไอออกมาก่อนถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเกมนี้เราบอกแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม